ตัวผมเองนั้นมีโอกาสได้รู้จักกับเจ้าของร้านข้าวต้มขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของเมืองพัทยา ก็จากการแนะนำของเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง เจ้าของร้านที่ว่านี้แกชื่อเจ๊เล็ก แต่ตัวเจ๊เล็กแกไม่เล็กเหมือนกับชื่อนะครับ เจ๊เล็กเป็นคนที่มีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส จึงทำให้แกดูไม่แก่เท่าไหร่ ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วก็ตามที และที่สำคัญแกเป็นคนคุยเก่งครับ คุยเก่งชะมัดญาติเลย เจอกันทีไรนี่ช็อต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  อย่าหาว่านินทากันเลยนะครับ ก็อย่างเช่น เมื่อคราวหนึ่งของการที่ผมได้แวะเวียนเข้าไปใช้บริการที่ร้านของเจ๊เล็ก พอแกมีเวลาว่างจากการทำกับข้าวแล้วก็คอย take care ดูแลเหล่าลูกค้าของแกแล้ว แกก็ปรีเข้ามานั่งคุยกับผมในทันทีเลย นี่หมง เจ๊มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเนี่ย เจ๊แกเริ่มทักทันทีที่หย่อนก้นลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับผม เรื่องอะไรครับเจ๊ ผมเงยหน้าขึ้นจากถ้วยข้าวต้มที่กำลังสวยอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่นั้น แล้วออกปากถามเจ๊เล็ก ก็เรื่องผีน่ะสิ ผี ผมถึงกับหูผึ่ง อีกแล้วเมื่อได้ยินหัวข้อเรื่องของเจ๊เล็กแกเข้า เจ๊เห็นผีหรือครับ เปล่า เจ๊ไม่ได้เห็นเองหรอกนะ ขืนเห็นเองสิจะได้ช็อกตายกันพอดี เจ๊เล็กทำเสียงสูงพลางขยับเนื้อขยับตัวให้เข้าที่เข้าทางเสียใหม่ ก่อนที่จะปันหนาเป็นจริงเป็นจังขึ้น และร่ายต่อไปว่า คืองี้นะ คนที่เขาเห็นน่ะเป็นลูกค้าที่ร้านนี่แหละ เขาเล่าให้เจ๊ฟังอีกทีนึง ตอนแรกนะเจ๊ก็ฟังๆไปงั้นแหละ ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักหรอก แต่พอหลังๆมาเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟังหลายๆคนเข้า เจ๊ก็ชักลังเลอยู่เหมือนกัน แล้วเรื่องราวมันเป็นไงมาไงกันล่ะครับเจ๊ ผมออกอาการเร่งเร้าก่อนที่เจ๊แกจะออกลีลาเยินเย่อต่อไปมากกว่านี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเขามาถามเจ๊ว่าใครขึ้นไปยืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสองของร้าน เจ๊ก็ตอบบอกไปว่าไม่มีใครขึ้นไปหรอก ลูกค้าคนนั้นก็ยืนยันว่า ก็ตอนที่เขากำลังจะเดินเข้าร้านมาเผอิญได้เหลือบขึ้นไปมอง ก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณนั้นจริงๆ แถมยังทำท่าทางเหมือนกับจะกวักมือเรียกให้เข้ามาในร้านอยู่ไวๆอีกด้วย ไม่ใช่เด็กของเจ๊ขึ้นไปหรือครับ ผมให้ความเห็นในขณะที่เริ่มรู้สึกฝืดคอขึ้นมาตังหงิดตังหงิด ส่วนทางด้านเจ๊เล็กนั้นก็ส่ายหน้าไปมาก่อนที่จะเล่าต่อว่า ไม่ใช่แน่ๆ เพราะกุญแจห้องชั้นบนอยู่กับเจ๊ตลอด ถ้าใครจะขึ้นไปก็ต้องมาขอที่เจ๊ก่อน และอีกอย่างนะ ข้างบนนั้นน่ะ ใช้เป็นที่เก็บของไม่มีใครอยู่หรอก นี่ยังไม่พอนะ คืนต่อๆมาก็มีลูกค้า อีกคนมาแซวเจ๊อีกว่า เจ๊มีลูกน้องเป็นนักศึกษาด้วยก็ไม่บอก รู้เงี้ย จะมานั่งกินข้าวต้มทุกคืนเลย เจ๊เนี่ยเลยงงเต็กไปเลย พอบอกเขาว่าพนักงานที่ร้านไม่มีใครเป็นนักศึกษานะ เขาก็เถียงเจ๊ใหญ่ ว่าทำไมจะไม่มี ก็เขาเพิ่งเห็นเด็กสาววัยรุ่นใส่ชุดนักศึกษา ยืนมองเขามาจากระเบียงชั้นบนเมื่อตะกี้นี่เอง เขายังท้าให้เจ๊ไปดูเลย แล้วเจ๊ขึ้นไปดูไหมล่ะ ผมแกล้งถามไปเล่นๆ เพราะในใจนั้นก็รู้คำตอบดีอยู่แล้ว จะบ้าเหรอ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใคร จะไปให้ใจฝ่อทำไมกัน เออ แล้วคนที่เขาเห็นน่ะ เขาเห็นในลักษณะเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าครับเจ๊ ก็คล้ายๆกันนะ บางคนก็เห็นใส่ชุดนักศึกษา บางก็ว่าใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่ตรงกันหมดทุกคนก็คือเห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่น แล้วเขาทำอะไรหรือเปล่าครับ หมายถึงผีน่ะ ผมรุกคืบเข้าไปอีก ทำท่าทีราวกับว่าไม่ได้รู้สึกรู้สาใดๆกับเรื่องนี้เลย ทั้งที่แท้จริงแล้วขนลุกขนพองไปทั้งตัวหมดแล้ว เอ๊ะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แค่ยืนมองแล้วก็ทำท่าเหมือนกวักมืออยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ พอมีคนมาเล่าให้เจ๊ฟังบ่อยเข้า เจ๊เองก็รู้สึกปัดปอดจนไม่กล้าขึ้นไปบนชั้นสองคนเดียวเหมือนกันแหละ แล้วหลังจากนั้นเจ๊ทำยังไงต่อล่ะ เจ๊ก็ลองสืบประวัติความเป็นมาของตึกหลังนี้ดูนะสิ ถึงได้รู้ว่าก่อนที่เจ๊จะมาซื้อตึกนี้ทำร้านหลายปีก่อน เคยมีคนพลัดตกลงมาจากระเบียงนั่นจนคอหักตาย ซึ่งเขาก็บอกว่าคนตายนั้นเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นซะด้วยนะ เจ๊เล็กแกเล่ายาวเหยียดจนหน้ามึนหัวมากกว่าที่จะน่ากลัวไปเสียแล้ว ดังนั้นแกจึงหยุดพักหายใจหอคออยู่ครู่หนึ่ง จึงร่ายต่ออีกยก พอรู้เรื่องแล้วเนี่ย เจ๊ก็เลยไปนิมนต์พระมาทำบุญที่ร้าน แล้วก็หมั่นทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ดวงวิญญาณดวงนั้นเรื่อยมา แล้วเขาหายไปไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่หลังๆมาก็ไม่เห็นมีใครมาเล่าอะไรทำนองนี้ให้เจ๊ฟังอีก อืม ป่านนี้เขาคงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วล่ะครับเจ๊ผมว่า แต่คิดไปคิดมานะเจ๊ ถ้าสมมุติว่าน้องเขายังอยู่เนี่ยนะ มันก็ดีไปอย่างนะ คือเท่าที่ผมฟังฟังมาเนี่ย ก็ดูคล้ายๆว่าน้องเขาจะคอยทำหน้าที่เป็นเหมือนนางกวักคอยเรียกลูกค้านะ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็เข้าท่าเลยนะสิเจ๊ เฮ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีนะสิ เจ๊จะได้ไม่ต้องมาคอยหวาดระแวงอีก บอกตรงนะ ว่าเจ๊น่ะไม่อยากจะพบอยากเจอกับเรื่องพรรค์นี้นักหรอก ไม่อยากจะหัวใจวายตายก่อนแก่น่ะ และแล้วเจ๊เล็กก็สรุปบทจบลงได้อย่างงดงาม แต่ถ้าว่าตัวผมเองนี่สิที่กลับต้องกวาดสายตามองออกไปรอบๆร้านไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างล่างหรือข้างบน ราวกับเป็นคนขี้ระแวงก็ไม่ปาน เลยทีเดียวเชียวล่ะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ บทประพันธ์โดย หมง ฮองเลซุง ขอบคุณครับ